โอ้โหนี่ถ่ายตอนยิงไม่ทันเด็ดเข้ รอขึ้นมาแล้ว โอ้โหไอ้แรด ดิ จับชูดิชูดิชูดิ ไอ้ห่าปืนยังไม่ได้เตรียมเลย
ก็ผมบอกแล้วขึ้นยาวไว้เลย
สวยจัด
เนี่ย
สองโล
แจ๋ว ผมบอกแล้วว่าจะขึ้นขึ้นโง่ๆเลย
ไอ้แม่ง เนี่ยยิงใกล้ๆแค่นี้ระยะเมตรสองเมตร
อืม
นะ อุ๊ย
ลงแล้ว
ไอ้สัตว์
เฮ้ยโดนว่ะ
ไม่โดน
แล้วทำไมลูกแฉลบไปนู่นเลยวะ
แม่งฉลับกิ่งไม้นู่นนะดิ
อ๋อ คนน่ะโดนอะปลาตาย
โดนลูกปลาตายห่าเลย
พี่ไม่น่ารีบยิงเลย น่าปล่อยก่อนมีหลายตัว มันลงแล้วมันยิงยากเพราะข้างล่างเป็นกอไผ่ ไอ้พี่ใช้ลูกเนี่ยอะไรอ่ะ
ห้ามยิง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 
ไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ว
เออพี่ถ่ายพี่ถ่ายอยู่
เอ้ยรอก่อนพี่ใกล้ๆบานเลย พี่อยู่ใกล้ๆ
นั่นน่ะเอานั่นน่ะ
พี่ไม่ใกล้ๆนี่ข้างหน้าตัวเบ้อเร่อเลย
ไง
ตัวนั้นเห็นเห็นนานแล้วพี่ตัวไม่ใหญ่ นี่อยู่หน้าตัวเบ้อเร่อเลย โคตรเยอะเลยพี่ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวเป็นโลเลยไอ้ตัวแดงที่ผมเห็นน่ะ
เอ้ยไงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปถ่ายนี่ก่อน นี่ครับ เปิดช็อตถ่ายไม่ทันปลานิลอ้วนตุ๊บเลย โอเคเดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อครับเนี่ยน้องกำลังจ้องอีกตัวหนึ่ง ไปครับ ไหนดิ
เทียบอะ
ไหนโชว์โชว์ดิโชว์โชว์ปลาดิโชว์ปลาดิ
นี่
ว่าตัวดี ยอด
ปลาเลยนี่อยู่แค่นี้
นี่นี่กระบาลเลยเนี่ย
อะไรอะ
ระเบิด
คืออ๋อ
โอ้โหโอ้โหไปเลย
ปลาเลยพี่พี่อยู่เฉยพี่ไม่ต้องแบบไอ้นี่เลย ใจเย็นนี่
เรียบร้อยตายเลย
ตายอะ เพิ่งสาวเพิ่งสาว
เฮ้ยเย็ดแค่เฮ้ย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกกระบอกนึง
ก็บอกแล้วอย่าเพิ่งสาวมันมันมันจะจ้อง ไอ้เหี้ยตอนแดดมันหุบหุบโผล่อะ ที่เราตอนนั้นน่ะแดดทั้งวันเลยนะ
เอาเอานั่นนั่นนั่นหนูล่าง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  เรียบร้อยไม่โดนไอ้โชด
อะไร
ไม่โดน
ไอ้เหี้ยเอ้ย ที่ไม่โดนได้ไงวะ ยังอยู่เลยนะ ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ
โอ้โหอยู่ลึกกว่าตัวเนี้ย
เออพี่พี่ต้องรอมันลอยก่อนมันเดี๋ยวมันจะเด้งมันจะว่ายเด้งขึ้นมา
นี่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 ขึ้นมานี่แล้ว
นี่หน้าพี่เห็นหน้า
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวรอขึ้นมาอีกหน่อย
ที่ผมใส่ลูกใหญ่ปะวะ นี่ตัวไกลอ่ะตัวไกลใหญ่นะ
เรียบร้อย
ไม่โดน
ไม่โดนข้าม
ผมบอกแล้วน้ำมันตื้นๆอ่ะ อ๋อเนี่ยเห็นละใต้น้ำดำๆเลย
อืมอยู่ใต้น้ำโอ้โหติดอะไรวะ
ตัวใหญ่ดูดิ
ใหญ่
เห็นไหม
น่ะเกือบเกือบคือเกือบโลอ่ะ
เนี่ย
น่ะเป็นไง เกือบโลตัวเนี้ย ตัวดำปี่เลย
เฮ้ยตัวมันก็ดำ กลัวอย่างเดียวกลัวแล้วกลัวมันเป็นปลาเหม็น เลยหายหมดเลยตอนนี้
เดี๋ยวก็มา อยู่ไหมล่ะ โดนดิ
ตัวไม่ใหญ่
ควงเลย
ตัวไม่ใหญ่ก็เอามาก่อนนะใจอ่ะ
เอามาก่อนเอามาก่อน
พี่ดูให้ดีมันจะว่ายตามมา
เออ ว่าโอ้โห โชว์ปลาดิ
กลางเป้าเลย
ยิงไม่ไกลขับรถมาเจอพอดี
อืม ดีนะจังหวะเรามาข้างในพอดี
ชะโงกหน้ามาเจอ
ผมเรียกพี่ก่อนเลย
เห็นแล้วเห็นมันลอยอยู่สองตัวนั่นแหละตัวใหญ่ด้วย
เนี่ยแดดมันหูโผล่โผล่อยู่นะ มันพาให้ไม่ work
อืม โชว์ปลาโชว์ปลา อุปาด
อืม
น่ะ สุดยอด
แจ๋ว ที่แล้วโคตรอ้วนอ่ะ
อ้วนเนี่ยอ้วนตับเลยละ ตัวพอได้ครับ สวยเลย ไปเดี๋ยวตามดูต่อครับ โทษ โทษข้างในเต็มเลยว่ะ ข้างข้างใน ฮะ เออ ที่หายยิงไม่ทันเลยขึ้นยางหายแล้วว่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวโทรตามเหมือนกัน หายอยู่ที่สี่ห้าตัวเลยอะ อยู่ที่สี่ห้าตัวเลย มันอยู่กันทีสี่ห้าตัวเลย มันต้องขึ้นต้นไม้
ไม่แล้วเราจะได้เลือกตั้งตอนไหนแล้วแม่ด่าแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปแล้ว ขอสักตัวเถอะ
เหนื่อยที่พาย
เฮียบานเลยชอบเลย
ไว้วันหลังนะ
หืมทำไมต้องมาที่ตอนนี้วะเนาะ
อืมมาเยอะมาแล้วก็ ไม่ได้แล้วนี่หว่าตัวนี้
อืม
ร้อยหัวเลย
ลอยเลย เดินเบาๆค่อยๆไปอะ ข้ามไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้โชดไอ้โชดไอ้โชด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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว
ไหน
นั่นน่ะตรงสายพี่ตรงสายพี่ตรงสายพี่เห็นป่ะบานเลยนะ